สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้เราก็มาเก็บส้มโอจะไปกินกับพริกเกลือเนาะ ไปจิ้มพริกเกลือนะคะทุกคน อันนี้คือส้มโอแพพันธุ์ขาวแตงกวานะคะทุกคน นี่ค่ะ ลูกสวยๆ มันเป็นลูกแรกของต้นมันนะ เป็นต้นพันธุ์ต้นใหม่เนาะ เราก็จะเอาไปกินกับพริกเกลือนะ มันอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ ส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวา แล้วเราก็จะมาเก็บฝรั่งของเรานะคะทุกคน นี่ตอนแรกกูรูไม่เห็นเนาะ ไม่เห็นตัวไอ้นี่นะ มันอยู่ตรงนี้นะคะ กูรูก็หมุนไปหมุนมานะ หมุนไอ้ถุงฝรั่งนี่นะคะ ว่าจะเอากระดาษมันออกเนาะ พอดีเห็นแมงป่องอยู่นี่พอดีเลยนะคะทุกคน ดีนะที่มันไม่ต่อยกูรูนะ ถ้ามันต่อย รับรองว่าร้องไห้แน่ ไม่ได้ทำงานแน่เลยวันนี้ ยิ่งในสวนก็หญ้ารกอยู่นะคะ ก็จะมาเอาทั้งส้มโอและฝรั่งนะ ไปกินกับพริกเกลือ ดูสิคะ อู นับว่าบุญนะเนี่ย ที่มันไม่ต่อย ขนาดจับฝรั่งหมุนไปหมุนมาดูฝรั่งนะคะทุกคน พอเจอมันอยู่ตรงนี้มันไม่ดิ้นนะ ตอนแรกอะ่ะ ครูไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเอากรรไกรนี้นะคะ มาทำแบบนี้นะคะทุกคน โอ้ย น่ากลัวมากเลย ทั้งน่ากลัว ทั้งเป็นบุญที่มันไม่ทำอะไรเราเนาะ ก็จะให้ดูว่าฝรั่งของเรานะคะ ลูกใหญ่ๆ เลยล่ะ นี่ค่ะ จริงๆ แล้วลูกมันสวยอยู่นะคะ แต่ว่า นี่ค่ะ ลูกมันก็สวยๆ ใหญ่ อันนี้มันไม่ค่อยมีแล้วนะ มันจะวายแล้ว แต่ก็ลูกเล็กที่เราไม่ได้ห่อ ก็มีเยอะด้วยนะคะทุกคน อันนี้ที่เราเก็บไปขายเนาะ นะคะ เหลือแต่กระดาษของมันนะคะ กระดาษห่อของมัน ถุงห่อของมันนะคะ เราขายจะหมดต้นอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวจะมาห่อใหม่ ไอ้ที่เราห่อไม่ทันมันก็จะแมงกินหมดแล้วนะคะทุกคน แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ